Hello student, primary 4. Welcome to English class. สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องกันค่ะ บนหน้าจอเนี่ยคือ QR code ไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ นักเรียนเนี่ยแอดมาเพื่อส่งงานส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ นี่เป็นหนังสือที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ เล่มแรกเนี่ย Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนนะคะ ส่วนเล่มที่ 2 เนี่ย Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน Today we will learn about Hopes and dreams. Hopes and dreams. Hope เนี่ยแปลว่าความคาดหวัง ความหวัง and และ dreams ความฝัน เรามีความฝันอะไรบ้างคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเด็กๆอ่านตามครูก่อนนะคะ What do you want to be? What do you want to be? I want to be an astronaut. I want to be an astronaut. Wow, that's great. Wow, that's great. So, do you want to be an astronaut too? Do you want to be an astronaut too? No, I don't. I want to be a singer. No, I don't. I want to be a singer. What about you, Scott? What about you, Scott? I want to be rich. I want to be rich. เราลองมาแปลกันนะคะนักเรียนว่าเด็กๆ3คนนี้เนี่ยเขาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องอะไร What do you want to be? คุณเนี่ยอยากเป็นอะไร I want to be an astronaut. ฉันต้องการที่จะเป็นนักบินอวกาศ Wow, that's great. เยี่ยมมากเลย Do you want to be an astronaut too? คุณก็ต้องการที่จะเป็นนักบินอวกาศเหมือนกันหรอ No, I don't. I want to be a singer. ไม่ฉันเนี่ยต้องการที่จะเป็นนักร้อง What about you, Scott? แล้วคุณล่ะสกอต I want to be rich. สกอตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากเป็นคนรวยนะคะ What do you want to be? แปลว่า คุณเนี่ยอยากจะเป็นอะไร I want to be an astronaut. ฉันเนี่ยต้องการที่จะเป็นนักบินอวกาศ ถ้าเราเนี่ยอยากจะถามเพื่อนว่า โตขึ้นคุณอยากเป็นอะไร นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ประโยคนี้ถามเพื่อนได้เลยนะคะ What do you want to be? และถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยถามเราว่าโตขึ้นเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเป็นอะไร เราก็ตอบด้วยประโยคนี้นะคะ I want to be อันนี้เนี่ยเขาจะยกตัวอย่าง ว่าอยากเป็นนักบินอวกาศนะคะ แต่นักเรียนสังเกตใช่ไหมคะ ว่าเขาเนี่ยใส่ an astronaut เพราะคำว่า astronaut หรือนักบินอวกาศเนี่ยขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนะคะ เราเลยต้องใช้ an นำหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราอยากเป็นครูเนี่ย เราจะตอบว่า I want to be a teacher. I want to be a teacher. ถ้านักเรียนอยากทำอะไร อยากมีอาชีพอะไรเนี่ย ก็นำคำศัพท์ของอาชีพในภาษาอังกฤษเนี่ยมาใส่ในประโยค I want to be ก็จะเป็นคำตอบที่ว่าโตขึ้นเนี่ยนักเรียนอยากเป็นอะไรนะคะ นี่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะ นักเรียนอ่านตามครูค่ะ An astronaut. An astronaut แปลว่า นักบินอวกาศ A singer. A singer แปลว่า นักร้อง A musician. A musician นักดนตรี A news reporter. A news reporter. นักข่าว A writer. A writer. แปลว่า นักเขียน A scientist. A scientist. แปลว่า นักวิทยาศาสตร์ การบ้านของเรานะคะนักเรียน วันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ 22 นะคะ ในข้อ A เนี่ยให้นักเรียนดูรูปภาพในก้อนเมฆนะคะ ในก้อนเมฆเนี่ยเขาจะให้ตัวอย่างรูปภาพอาชีพเนี่ยมา2อาชีพนะคะ ถ้าในอาชีพไหนเนี่ยกากบาทผิดเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเขียนว่า she doesn't want to be. She doesn't want to be. และถ้าอาชีพไหนเนี่ยไม่ได้กากบาทเนี่ยให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคที่ว่า she want to be. She want to be. ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวอย่างคำศัพท์อาชีพให้นักเรียนเนี่ยนำไปเติมได้เลยนะคะ ส่วนในข้อ B เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเลือก true or false ว่าเหมือนนักเรียนดูรูปภาพในก้อนเมฆนะคะ ถ้ารูปภาพในก้อนเมฆเนี่ยคืออาชีพที่เขาเนี่ยอยากจะเป็น นักเรียนดูสีหน้านะคะ ถ้าเขามีความสุขเนี่ยคือเขาอยากจะเป็น แต่ถ้าเขาทำสีหน้าไม่มีความสุขเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเลือก false นะคะ คือเขาไม่อยากจะเป็น แต่ถ้าเขาอยากจะเป็นเนี่ยให้เลือก true คือถูกต้องและไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนเนี่ยส่งการบ้านให้ครูในไลน์ส่วนตัว และหากมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถทักมาถามครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียน Goodbye. See you next time, my student.